ไอ้เหี้ยใครเล่นสไน พ่อแม่ไม่สั่งสอน
Enemy down.
อีแตกโอ้ยมึงซ้ายทีขวาทีเยอะเกินไปแล้วมึงสองตัวมึงลุมกูทำเหี้ยอะไรเรามึงยิงกันเองบ้างสิ คุย
You fought well.
แม่งเอ้ย
เหี้ยซ้ายทีขวาที
อ่ะ
โอ้ยยิงกันเป็นแมทริกกระสุนปิ้วเป้าปิ้วเป้า
10 kills.
พ่อตายไอ้
เชื่อเป็น 10คิว
จีมา จีมา มึงยิงมายิงกู มึงยิงกูทำเหี้ยอะไรเราไอ้เหี้ยมึงยิงกูทำไม เจ๊เคหัวดอ
ไม่รู้
กัน ให้กูยิงบ้าง มา
Rest. Remove.
เฉย
5 kills remaining.
โอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม ใครก็ได้ช่วยกูด้วยไอ้เจ
เออ
เจนั่นมึงใช่ไหมช่วยกูด้วย
ยิงกูไอ้
ไม่กูลีกระสุนอยู่
One dead.
ฆ่ามันไม่จะฆ่ากู
Enemy removed.
แล้วเพื่อน
แม่เอ้ย
มาครับ
กูอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ยอย่างน้อยก็เกมนี้ทำให้กูรู้ว่ากูไม่ได้อยู่ที่โล <laughs> แอะ อีสัตว์เอ้ยสายทีขวาทีไอ้เหี้ยเหมือนกูอยู่กลางสนามรบไอ้สัตว์กูเข้าไปไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงดักกูไอ้เหี้ยนั่นก็ยิงดักกูไอ้สัตว์กูปล่อยจอย ไอ้เหี้ยนี่ เก็บอะไรเดนแมทเหรอ
เดดแมท
มึงจะยิงอีกแล้ว
ไอ้เต้าบอกให้เข้าอะไรก็ได้ที่เจเลยเข้าเดดแมท
Deathmatch.
แต่ยัง
Warm up. Match starting soon.
เปลี่ยนวิธีก็สุดแล้วไอ้เหี้ย
Down and out.
อื้อหือ โคเรียติง
ได้
ไอ้เหี้ยนี่ได้ยินเสียง้กูไอ้สัส
ได
โอ้โห
เฮ้ยแม่ไม้ยิงแม่ไม้อีกแล้วว่ะ
ได้หมูหนุ่มหมูหนุ่มชอบแคมหมอชอบแคมเดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเราเจอกัน
ไอ้ไม่เจอกูสะบัดใส่เข้าหัว ไอ้ไม่เจอกูสะบัดใส่เข้าหัว
กูโน่มึงเป็นไงเนี่ยมึงอยู่ตรงนี้ได้ยังไง กูยิงแพ้เสร็จกำลังรีโหลดตุ่นไล่มันมาจากไหน
ไม่ไหว ไม่ไหว อ๋อกูโดนที่เตยอีกอะ
แล้ว
ไอ้เหี้ยกูสเปรย์แทบตายโดนไป140
ไอ้ชิมายิงกูอีกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเอาเหี้ยใครยิงกูวะ
ฟังมีเย็ดแหมโอเคโอเคโอเคอยู่ไรโอเคอยู่ไรโอไรโอเค yeah เจ็บแม่หัวดอ เจ็บแม่กูนี่โหดกันสุด
ไอ้กู
ยังไงเจ๊เล่นกับใคร
เพื่อนม็อบมันเกิดน่ะม็อบมันไม่ได้อยู่เหี้ยเพชร
Five kills remaining.
โอ้ยเหี้ยไม่ห้าแล้ววะไวมาก
ไม่ได้ฆ่ากูหรอก มึงไม่ได้ฆ่ากูหรอกเด็ก
โอ้โหจะเก็บเลือดอยู่แล้ว
สปายสปายวันปีไซ
ไอ้กู reload อยู่กู reload อยู่
One kill remaining.
ไปเลยเหลือตัวเดียวแล้ว
พ่อมึงเป็นนักตุ๋ยตูดแกไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเพชร
โดนกูสะบัดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเพชรไอ้เหี้ยเพชร อ๋อไอ้สัตว์แม่งเข้าหลัง
โอ้โห
เว้ยไอ้สัตว์เพชร
สัตว์มึงมาเกิดตรงกูอีกแล้ว ใครเด้อ
กูไม่อยากเล่นแล้ว
ไปเดดแบทไงเดดแบทมันก็ละแบบกัน
ไม่อยากเล่นแล้ว มันเหนื่อยจังเก็บเกมก็ไม่มี
金项链的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的会2岁了，装个当朝，金钱看齐，墙上写着金项链的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的会2岁了，装个当朝。金。